ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แม่ค่ะ <laughs> โอ้
โอ้ย จะบาดปาก
แม่จะทำงานนะคะน้อง น้องต้องไปเล่นตรงอื่นก่อนนะคะ
อื้อหือ โอ้ย
อุ้ยทุกคน เสื้อยืดแขนยาวป้ายดอกไม้
โหตัวนี้สวยอ่ะ
ไม่ได้รีวิวเลยเป็นเดือนเดือนแล้วนะเนี่ย
โอ้ตัวนี้ได้นะโอ้โห
ไม่ได้รีวิวเลยทุกคน
โอ้
มาเลยมาเลยวันนี้ จัดรีวิวให้งามๆเลย ใครจะรับกระสอบรีวิวมาเลยค่ะเตรียมตัวเลย
ป้ายตัวนี้ได้
เอาไปเลยเอาไปเลยเกรด A นะคะสวยๆเลย 3,200 นะป้ายนี้ ปกติขายอยู่ 35 นะพี่ตอนนี้เอาไป 32 พอ ให้เบาๆไป สีสดมาก สีสดผ้าใหม่สะอาดเกรด A ค่ะไซส์หล่อไซส์ดีเป็นเสื้อยืดแขนยาว เจนออกมาจริง สวัสดีทุกคนนะคะ ใครจะรับนะเดี๋ยวโชว์ก่อนแป๊บหนึ่ง มาเลยมาเลยใครจะขายมาเลย
อืม
สอบรีวิวได้ทุกตัวเหมือนเดิมนะคะ ได้อยู่ในสกรีน
อืม
ไม่ใช่อันนี้เรียงลำดับไม่ถูกครับ
อืม
เรียงลำดับไม่ถูกนะครับคือเอานี้ไปก่อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ แป๊บนึงนะคะของเรียงก่อน โอ้ยสองตัวเลยเหรอ นี่มาเลยใครจะเอากระสอบนี้ หรือใครจะสั่งกระสอบใหม่ก็ได้นะคะของลงแล้วนะแต่ว่าไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่ แป๊บนึงนะในต็อกสวัสดีในต็อกนะคะพี่ สวัสดีในต็อกนะเสื้อยืดแขนยาวนะคะวันนี้เปิดเสื้อยืดแขนยาวนะ US นะคะ 3,200 นะ ขออนุญาตโชว์เลยโอ้โหดูตัวนี้หนังค่ะใครรู้จักหนังเรื่องนี้มาเลย ตัวแรกค่ะ อุ้ยไซส์หล่อ ไซส์ดีแล้วดูตัวนี้ หล่อมากคุณพี่อนิเมะอนิเมะอนิเมะ ผู้หญิงก็ใส่ได้นะเอาจริงผู้ชายก็ใส่ได้โหพี่แล้วดูไนท์ตัวนี้อย่างหล่อเลยอะไนท์อะ ไนท์อย่างหล่อเลยแล้วดูสองตัวนี้ก่อน โอ้โหคุณเธอ แชมป์ big logo สองตัวค่ะ เทาเข้มกับเทาอ่อนนะคะ แชมป์บิ๊ก นี่ งานสวยเธอ ไซส์กำลังดีสีสดผ้าสะอาดนะคะ สกรีนแน่นๆเลย 3,200 รีวิว ไม่มีค่าส่งเหมือนเดิมกระสอบรีวิว กระสอบใหม่มีค่าส่งนะ ใครไม่อยาก ลุ้นเอากระสอบรีวิวใครอยากลุ้นเปิดเองเอากระสอบใหม่ไปเลยค่ะ เธอจ๋ามาอีกแล้วตัวนี้ big logo big logo ใหญ่ๆโตๆเลยค่ะหัวผ้าต้องลุ้นทุกกระสอบนะคะกระสอบไม่ผ่านการคัดนะคะออกมากออกน้อยต้องลุ้นเอา ถ้าไม่อยากลุ้นเองก็เอากระสอบรีวิวได้เลยนี่ค่ะได้ทุกตัวตามที่โชว์เลยนะ เสื้อยืดแขนยาวขายดีคุณพี่ เอาไปรีดหน่อยนะคะเพราะว่างานมันออกจากกระสอบมันยับนะ ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้นะคะ พี่ดูหนูยังเปิดเฮ้ยตอนนั้นเราเสียอะไรนั่นนะ เออใช่ใช่ใช่เอามา พี่หนูยังเปิดไปไม่ถึงหมดยังไม่ถึงไหนเลยนะแต่แบบหัวผ้าไปเยอะมากเลยนะ โหพี่แขนต่อค่ะแขนต่อบิ๊กโลโก้ เนี่ย หล่อๆเลย บางตัวสกรีนหลังนะคะ บางตัวสกรีนหลังสวยๆเนี่ย งานเท่มากเลยอ่ะ 3,280 ตัวบวกลบเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนในต็อกสวัสดีนะคะ อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์กระสอบหนึ่งประมาณ180ตัวบวกลบค่ะพี่888 180ตัวบวกลบมันเป็นน้ำหนัก45โล สอบ45โลนะคะ45โลนะ
อืม
สนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะในต็อกนะ ในบ้านต็อกนะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะอันนี้ก็ เนี่ยพี่ดูสกรีนสวยๆเลยนะคะโอ้โห
มีสู
มาอีกตัวหนึ่งค่ะ 3,200 นะแต่นางเป็นเกรด A นะรุ่นนี้อ่ะ เป็นเกรด A นะ เนี่ยตัวไหนสกรีนสวยๆคัดแยกเลยลูกค้าหัวพงหัวผ้าคัดเอา นี่งานแขนต่อนะคะงานแขนต่อก็มีนะป้ายนี้เขาก็มีอยู่
ในสุด อืม
โห
มีแผน
เจอฮาเล่มาตัวหนึ่งทุกคน
ไม่ใช่ครับ
เจอฮาเล่มาตัวหนึ่งค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ฮาเล่ได้
ใช่
เนี่ย ใครรับกระสอบรีวิวพิมพ์รับรีวิวมานะ
อืม
สวัสดีทุกคนนะคะแป๊บนึงนะ คอมเมนต์ไปแล้วนะ โอ้ยพี่จ๋ายังไม่มีใครรับเลยเนี่ยปักม้าหล่อๆเลย โอ้โหปังมากนะคะโอ้โหไนท์ มินิโลโก้นะคะเล็กๆคนชอบใส่อยู่นะมินิโลโก้ โหอันนี้งานแบบ กีฬา สวยๆเลยค่ะกระสอบรีวิวยังว่างนะโอ้โหไนท์มาอีกแล้ว Oh my gosh ใครรับนะแจ้งเลยนะคะส่งวันนี้ได้เลยนะส่งของวันนี้นะคะ ทุกคนดูเถอะกระสอบนี้ยังไม่หมดนะ ยังมี อีกอยู่เลยนะคะ มีเดทไหมมีเดทค่ะอันนี้ป้ายอะไรป้ายดอกไม้ลูกค้าเดี๋ยวหาป้ายให้ดู อยู่กรุงเทพค่ะพุทธมณฑลสาย2นะคะมีบริการส่งทั่วประเทศนะมารับเองก็ได้นะคะในต็อกนะ ลูกละ 3,200 นะคะลูกละ 3,200 นะตัวนี้นะ เดี๋ยวป้ายมัน สนใจขอดูรายละเอียดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะอันนี้เป็นป้ายนี้ค่ะ ป้ายนี้นะดอกไม้นี่นะ โอ้ดูเถอะเธอ อุ้ย
โอ้โห
สวยมากเลย
โอ้ โห โอ้ โห
180ตัวบวกลบนะ โอ้ยลายพรางค่ะ โอ้นี่ ลูกค้าออกสวยอะออกดีมากเลยนะใครรับรีบรับนะ โอ้ยออกเยอะมากเลยนะลูกเนี้ย สกรีนหล่อๆเลย
ไม่สวย
วินเทจงานวินเทจ ตัวนี้งานวินเทจนะ คอแบบคอวินเทจ
อืม
ใครจะรับพิมพ์มาเลยนะ 3,200 นะคะกระสอบรีวิว ยังว่าง กระสอบใหม่ก็มีนะ นี่ค่ะแขนต่อเนี่ยลายเนี่ย แขนต่อสวยๆ พี่ดู ธรรมดาก็จริงนะแต่ก็ ดูไม่ธรรมดา งานดีไซส์สวยใช่ไหมเมื่อวานรับไปแล้ว1กระสอบขอบคุณค่ะโอ้โหน่ารักมากเลยลูกค้าในต็อกนะคะขอบคุณค่ะ วันนี้รีวิวให้เพราะว่าเดี๋ยว มีของมาอีกนะ แขนต่อค่ะ งานดีลูกค้าขอบคุณที่รีวิวให้นะคะ โอ้ยอะไรเนี่ยมาอีกตัวหนึ่งครับผม โทมีโทมี อุ๊ยลูกค้างานออกดีมากเลย ให้ดูได้ทุกตัวในกระสอบนะเวลารีวิวอ่ะลูกค้า ให้ดูได้ทุกตัวเลยค่ะมีสีพื้นด้วย อันนี้มิตซูมิตซูสกรีนก็มีนะคะบางตัวก็มีสกรีนนะ งานสวยค่ะงานดีงานแบบขายได้ทั้งปีเลยนะ
เอ้า
มินิมอล หนูคอมเมนต์ให้
ฮะ
หนูกดเอง น่ารักค่ะไซส์กำลังดีใส่ได้ทั้งชายและหญิง วันนี้มีกระสอบเสื้อยืดมีค่ะเสื้อยืดมีลูกค้าเสื้อยืดมีอยู่แล้วนะเบอร์1เบอร์2เบอร์3เมื่อวานก็เปิดเสื้อยืดไปนะคะ เมื่อวานก็เปิดเสื้อยืดไปนะ อุ้ยสวยเดี๋ยวไอ้ขึ้นราวหลังครับ ใครจะรับกระสอบนี้นะได้ทุกตัวนะคะโอ้โหบอกเลยว่า เลิศมากนะคะปังมากแม่เลยแหละ สวยๆแบบนี้เลย วันนี้ จัดให้ยืดแขนยาว เมื่อวานมีคนขอมาอยู่นะพอไลท์อะไรนะพอไลท์อะไร ยืดแขนยาวนะ ที่วันนี้เปิดแล้วเนี่ย
这个地方还一直是那个。
ใครรับนะคะได้แค่คิวเดียวนะเนี่ยลูกรีวิวนะ ลูกใหม่ได้อีก อยากจะไปเปิดเองก็สั่งกันได้เลย งานเกรด A นะคะงานดีนะ3,200ถือว่าคุ้มนะคะเพราะว่าจำนวนตัวได้เยอะนะ
ไม่เอา
หนึ่งกระสอบเปิดร้านเป็นเจ้าของกิจการเลยพี่ ไซส์ก็กำลังดีด้วยนะ S M L XL คละรวมเลยนะลุงนุก
เห็นคนเดียว
คุ้มสุดค่ะคุ้มสุดค่ะ หัวผ้าต้องลุ้นทุกกระสอบนะคะถ้าใครไม่ชอบลุ้นก็เอาเลยกระสอบนี้ตัวนี้ ใครงบน้อยมีเกรด B นะถ้าเกรด B มันจะอยู่ 1,900 นะคะ 1,900 นะเกรด B แต่ตัวนั้น A นะคะ มีผ้าจะสดกว่าแล้วก็ใหม่กว่า ใครจะรับนะ เหมียวเหมียวอุ้มลูกสาวออกให้หน่อย
อืม เอาชื่อ
ลมจ้ะ เจ๊เอาลม ไปหมดเลย โอ้ อย่างสวยเลยครับ
ไม่มีเสียง
เดี๋ยวแป๊บนึงดูในต็อกก่อน อันนี้กระสอบละ 3,200 ค่ะ ขอดูเสื้อลายสก๊อต จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยลูกค้า จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเลยนะ LSS ไม่มีค่ะ กระสอบนี้ 3,200 นะคะ ในต็อกนะ เป็นเสื้อยืดแขนยาวนะคะ เสื้อยืดแขนยาว เสื้อยืดแขนยาว US นะ น่ารักลูกค้าบางตัวก็แบบสกรีนอยู่ด้านหลังแบบเนี้ย เอาไป 3,200 ได้เกรด A นะ ถ้าใครงบน้อยแนะนำเกรด B 1,900 บางคนอาจจะเอ้ยแบบงบไม่ถึง มี choice อยู่นะ มี choice ให้เลือกนะ สีแบบสวยๆเลยค่ะ โอ้โห
ไม่มีเสียง
แขนต่อ
เดียว
สกรีนสวยๆ คัดเอาลูกค้า ตัวไหนสกรีนสวยก็ทำราคาสูง ตัวไหนไม่ค่อยสวยทำราคาถูกลง ต้นทุนตกตัวละแค่10กว่าบาทนะคะ กระสอบหนึ่งนะ ต้นทุนตกตัวละ10กว่าบาทนะคะ ถ้าไม่ได้หนามากนะ ขายได้ทั้งปีนะ ถ้าไม่ได้หนามากนะ เนี่ยค่ะ ไซส์ดีเลย ไซส์กำลังดี สกรีนหน้าหลังสวยๆเลย ลูกค้าเอาไปรีดอีกนิดนึงนะ สวยๆเลย ใหม่ๆเลย รีดแล้วใหม่ขึ้นอีก เห็นไหมใส่หล่อๆเลย ใส่ทำงานใส่เที่ยวได้หมดเลยนะ หนึ่งกระสอบนี่คือเยอะเลยนะคะ ผ้าแบบ ใส่สบายอะค่ะ ใส่บ้านเราได้นะคะบางคนกลัวแบบผ้าหนาอะไรเงี้ยมันไม่ได้หนานะเป็นผ้าเสื้อยืดธรรมดานะ แต่แค่เป็นแขนยาวเฉยๆ ให้ดูทุกตัวเลยนะลูกค้าจ๋า ชอบก็รับได้เลยนะใครชอบรับได้เลยนะคะ สกรีนสวยๆสกรีนแน่นๆ ต้นทุนต่ำกำไรดีนะรุ่นนี้ ต้นทุนต่ำกำไรดีนะคะสั่งกันเข้ามาได้เลย ใครรับกระสอบนี้นะได้ทุกตัวเลย 3,200 นะคะแคปเลยนะแคปหน้าจอได้เลยเสื้อยืดแขนยาวเกรด A ป้ายดอกไม้นะคะลงสดๆใหม่ๆปกติขาย 3,500 ตอนนี้มีโปรให้ลดเหลือแค่ 3,200 นะคะรีบสั่งก่อนหมดโปรนะคะขอบคุณค่ะ